สวัสดีทุกคนนะครับผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือ LilightHS เองนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาโชว์ตัวของอาชเมลิสใหม่นะครับที่มีการเทคตัวของผู้คุมศุลกากรนะครับจ่าย3ได้2 5เนาะการที่ได้อยู่ใน deck สุดตั้งแต่แรกเนี่ยมีค่าไล่เพิ่มขึ้น2ทำให้ตัวนี้เนี่ยได้เปรียบพาลาดินมากๆพาลาดินเนี่ยไล่ตัวของเครื่องดื่มค่าไล่เพิ่มขึ้น2 life bot บูบวาบร่างใหญ่เพิ่มขึ้น2แล้วทำให้เสียจังหวะเสีย tempo อย่างมากเลยนะครับก็เดี๋ยว gameplay เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอพาลาดินนะครับแต่ว่าก็เป็น sample แล้วกันสำหรับน้องใหม่ที่อยากดูว่า Ashamane Rogue เล่นยังไง step เป็นยังไงคิดยังไงนะครับก็ไปดูได้ใน gameplay นะครับแล้วถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทำคลิปแบบนี้บ่อยๆเนาะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาก็จะได้ศึกษา gameplay ด้วยนะไปดูคลิปกันครับไป
วลีราพบกับวลีรา
โอเคมา match up mirror นะครับ
ข้าต้องปกป้องความฝัน
Shadow Step ดีนะ Shadow Step ย้ายหลอกลวงดีแต่ว่าต้องมีไอ้ดอก2ก่อนนะไม่งั้นเราแหกนะครับไม่งั้นเราแหกคู่นี้ดีนะคู่นี้เพปย้ายหลอกลวงดีนะนั้นเราอาจ จะคู่นี้หาตัวของ ผู้ทำความเสื่อมทรามถ้าเรามีคอยอ่ะเราเพปกับใบนี้ได้นะครับ แต่ Shadow Step เราทิ้งได้เพราะ Shadow Step ไม่ได้มี tempo พิเศษอะไรมากคู่นี้มันทำได้ tempo ได้ minion นะครับ เอ้ยได้ tempo ได้ของนะ โอเคเป็นยานไม่เป็นไร ถ้าเป็นยานเราอาจจะลงใบนี้เร็วนะ เพราะว่ายานเป็นการ์ดนอกถูกป่ะยานเป็นการ์ดนอก แต่เธอหน้ามันลงแล้วแหละยานอะ โอเคตอนนี้เราผ่านก่อนได้นะ ตัวนี้เราเก็บไว้ได้ match up ที่เป็น X Go อะเราเล่นใบนี้ลงไป tempo ได้เพื่อไปสู้แต่ว่า Rogue มันไม่ได้ X Go ขนาดนั้นนะครับโอเคถ้ายานช้าเราขึ้นอันนี้ก่อนได้เราขึ้นไอ้ดอก3นี้ก่อนได้ ทำให้เขาเล่นยากไม่รู้เขาเอายานอะไรมานะ แต่ตั้งตัวนี้ไปก็แรงอ่ะ
มีอะไร จะสำแดงไหม
เราไม่อยากให้เขาเล่นง่ายนะ เพราะว่าเขา recover ยานทิ้งไปใบหนึ่งถูกป่ะให้เขาต้องมานั่งแก้อะไรอย่างนี้ก่อน อ่ะแบบเสียจังหวะแบบลงยานไม่ได้อ่ะเพราะมันบวก2ต้องเล่นอย่างอื่นไปก่อน แล้วเปลี่ยนดาบเปลี่ยนอะไรมาดี เราก็ขึ้นอันนี้นะครับขึ้น recover ของมา
ข้านำพาเจ้าของเจ้า
โอเค ได้อีกใบหนึ่งดีมากนะ ได้อีกใบหนึ่งตึงๆเลยนะ โอเคเราอาจจะตีนี้
นโยบายของเกาะ
แล้วก็ เอาอันนี้ขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะ combo จั่วแบบนี้ได้ Combo จั่วได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาของมาเพิ่ม เพราะใบนี้เราเคยลงแล้วเราเคยลงแล้วถูกไหม อย่างเงี้ยเจ็บอย่างนี้ต้องแบบต้องยอมจ่ายต้องยอมจ่ายขึ้นมาเอาอีกรอบหนึ่งถูกไหม โอเคเขาอยากลงมากไม่ให้ลงนะเขาอยากลงมากไม่ให้ลงเป็นคนกวนตีนนะครับเป็นคนอย่าเป็นคนกวนตีนนะครับ ทีนี้แก้ใครล่ะทีนี้
มีอะไร จะสำแดง นโยบายของเกาะ
โอเคทีเนี้ยแบบบวกยับบวกหน้ามืดอะ <laughs> บวกกันหน้ามืด โอ้ก็ได้เหรียญมาใบหนึ่งไม่เป็นไรแต่หน้าเราลงใบนี้ได้เราลงใบนี้ได้ไปจั่วอีก2ใบหรือว่าถ้ามันงึกงักมากเราก็ใบนี้เราก็ใบนี้หา ถูกสุดในย่านน้ำก็ได้นะครับ ก็ได้4ใบนี้โอเค เราสามารถเพบปาดตรงนี้ได้เพบปุ๊บทำลายถูกป่ะเหลือ2เหลือ2เหลือ3มานา3มานาเล่นใบนี้อีกใบหนึ่งจั่วได้นะ Let's say โอเค Let's say พี่โกเลยนะครับเช็คเลยนะครับปุ๊บ ว่าใบนี้มัน2ได้ โอเคดีมากนะดีมากนะเดี๋ยวใบนี้ปุ๊บเราก็ซิลลี่ turn 7ได้นะครับแรงมาก โอเคเรา discover something ตรงนี้ก่อนไหม discover something ตรงนี้ก่อนเผื่อได้ของหรือเราจะเล่นคอมโบทิ้งไว้ หาของได้นะหาของดีกว่านะจะได้จั่วใบหนึ่งด้วยนะครับ
ข้านำพาจุดจบของเจ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยตึงๆโอ้พลังชีวิตเราจะดูด้วยนะว่าเราจะเอาอะไรนะครับอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็คือบวก damage ไปเลย โอเค เราได้บุกทะลวงนะใบนี้มันมีบุกทะลวงนะครับอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ 3 damage อะไรก็ว่าไป
นโยบายของ นโยบายของเกาะ
มาอันนี้เขาเล่นยากแล้วเขาจะเล่นยากแล้ว
เสร็จแล้ว
ตอนนั้นเรามีใบนี้กับใบนี้กระโดดลงไปหรือใบนี้กับเพิ่มค่าไล่หรือว่าทำให้เขาลงยานไม่ได้ ยากเลยเห็นปะยากเลยใบนี้เห็นว่าได้ value จั่ว2ใบจั่วใบหนึ่งก็เก่งแล้วนะครับ
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
ตัวเด็กก็จะเล่นยากอีกตัวเด็กก็จะเล่นไม่ได้เพราะว่าติดใบนี้เพราะมันเป็นการ์ดนอกคือดีกับหลาย matchup นะดีกับหลายก็ดีกับพาลาดินด้วยดีกับไอ้นี่ด้วยเห็นไหมเลือกมาปุ๊บเล่นไม่ได้พาลาดินก็เจออย่างนี้ก็เล่นไม่ได้ โดนอีกใบหนึ่งแล้ว เรามี4 8 10 8 9 10 11 12 lethal ไปเลยถูกปะ
นโยบายของเกาะนโยบายของเกาะ
เห็นปะ
พิธีกรรมชั่วร้าย
ปุ๊บอ่ะแล้วใบนี้มีชาร์จ
เชื่อมไว้เลย อย่าให้ไปล้อมมันเลย
นะง่ายไหมคือเขาลงไม่ได้อ่ะมันอึดอัดมันอึดอัดเห็นปะโดนในตัวนี้เข้าไป โอเคมา
วลีราแซงกรีนา
พีซแหมอยากเจอพาลาดินจัง
พบกับทิรันดา
เอลลูนมอบพลังให้ข้า ข้าต้องปกป้องความฝัน
โอเคพีซน่าจะเป็น control หน่อยๆไหม ถ้าเป็น control เนี่ยอันธพาลกระบะทราย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราอยากบุกเร็วนะเราอยากบุกเร็ว ทิ้งหมดเลยนะครับหา drop 2ไปนี้ผู้นำความเสื่อมทรามเนาะเราหาตัวยกนะครับแต่ต้องมีตัวนี้ก่อน โอเคมียกมีหลอกโอเคสวย อยากได้เพชรสักใบหนึ่งสวยๆแล้วได้เป็น control นะ โอเค คิดว่าเล่นอันนี้ได้แล้วเดี๋ยว drop 2ขึ้นได้บุกเลย เพราะว่า turn 3มีอะไรเล่นแล้วถ้า fail ก็
จงตื่น
hero power เอา
แสงแห่งเงา
ถ้า fail ก็ hero power เอานะครับ ดีกว่าเล่นปล่อยเซอร์นะครับโอเคเป็นเซรามี่นะ มันได้ตีก่อนแล้วก็ได้ยกทีหนึ่งสวย
ตกสู่ฝันร้าย
โอเคนี่เราจะได้ tempo
เสร็จแล้ว
แดงขึ้นมานะครับเพราะว่าเซรามี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีการ์ดเคลียร์นะ โอ้โหใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มากหมุนตัวใหญ่แบบใหญ่จริงๆเล่นไปนี้ก่อนนะครับผสมยา
เริ่มการผ่าตัดได้
นี่ดีมาก
กลีบดอกช่างงดงา
โอเคอันนี้ต้องเคลียร์นะต้องเคลียร์ไม่งั้นมีปัญหา
ม
แต่ว่าเดี๋ยวขอดูผสมยาก่อน อันนี้เก็บไว้ตัวมังกรใหญ่มังกร4นะโอเคเดี๋ยวผสมยานิดนึง
เขย่าหรือคนล่ะ
โอเคเลือดบวก2ดีมากนะเราอยากได้วินเนี่ยนเราเลือดบวก2ชุบ1ตัว โอเค คำถามคือเราอยากไปตรงนี้เลยไหม ถ้าเลือดบวก2ตัวนี้จะ trade ตัวนี้ฟรีแล้วก็ double trade ตัวนี้ได้โอเคน่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าเธอหน้าถ้าโดนไอ้มังกรไอ้นั่นก็จะไม่ได้ มังกร drop 4ถูกป่ะเราจะใช้แคมโปไอ้นี่ไม่ได้
เลือกยากจริงๆ
โอเคงั้น trade ธรรมชาติ เพราะว่าเธอหน้าอาจจะลงเป็นมังกร drop 4เนาะเราจะได้ clean
ร้อนแรงดีจริงๆ
เราจะได้ clean ไปเลยนะครับ ดีกว่าจั่วเรียบๆแล้วก็เสีย minion ไอ้นี่เคลียร์อยู่ดี ถ้างี้ minion เราจะค่อนข้าง strong แล้วก็ไอ้นี่ได้ ถ้ามัน drop 4มานะ โอเคหรือถ้าไม่ drop 4เราก็เพปเอาเลย เป็นตัวใหญ่ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นเท่าไหร่ก็เคลียร์ได้เท่าไหร่ก็เคลียร์ได้เท่าไหร่ก็ต้องทำนะ ดีกว่าเสีย โอเคเราจั่วเช็คก่อนเวลาเราเล่นอ่ะเราไม่ใช่ว่าเล่นไปนี้ก่อนเราจะใบเนี้ยคู่เนี้ยจะเล่นอยู่แล้วถูกป่ะ เราเล่นไอ้ที่มันเป็นจั่วมาดูหน้าไพ่ก่อนให้เห็นหน้าไพ่จะได้วางแผนถูก2 3โอเคเราเล่นอันนี้ได้ถูกไหม เราเล่นแบบนี้ได้โอเคแล้วเดี๋ยว turn หน้าค่อยตามมาเป็นใบนี้จั่วแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องการจั่วขนาดนั้นแล้วนะเพราะว่ามือเราค่อนข้างเยอะแล้ว เราเล่นอันนี้ได้แฝดแห่งเงา
จงตื่น แฝดแห่งเงา
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเลยนะอาจจะขึ้น tempo 2-3 เลย โอเคค่อนข้างดีนะ
จะเอาอีกเหรอ
โอเคต้องคิดว่า turn หน้าเราทำอะไรต่อ turn หน้าเรามี5 mana เนาะเราอาจจะจั่วเราอาจจะ เราเล่นคู่นี้ได้คู่นี้เพื่อระเบิดไอตัวมังกรตัวนี้ได้ถูกไหม แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นแฝดแห่งเงาอีกรอบหนึ่ง เราอันนี้ได้โอเคเซโอเค let's say let's go เลยนะครับ
จงตื่น แฝดแห่ง
เราเนี่ยเราได้2 damage แต่ว่าเราจะ deny จั่วของเราไปเราจะไม่ได้จั่วแล้ว โอเคมันจะมีมังกรมีตัวนี้ถูกไหม โอเคเช็คอันนี้ก่อน
ข้านำพา
อยากได้ tempo มาบีบมันเนาะ โอ้บังดี บังดีบังดี บังได้ tempo ด้วยได้การ์ดด้วยถูกปะเราอยากได้การ์ดประเภท damage เนาะ
เจ้าได้กรอกเอกสารแล้วหรือยัง
สร้างความเสียหายศัตรูตึงๆโอเคได้ช็อตอีก6
เสร็จแล้ว
damage ตรงนี้ค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างแรงแล้วก็เซอร์ไพรส์ได้มังกร3ตัวบนบอร์ดมี4โอเค อาจจะจั่วตรงนี้โอเค เราเล่นอันนี้ได้อันนี้ได้แล้วอาจจะบังแล้วทำ damage อีก2ที ก็จะจั่วอีก2ใบ หรือเราจะฆ่าตรงนี้เลยไม่ต้องฆ่าก็ได้นะเพราะฆ่าเขาจะได้มังกรมาอีก2ตัวไม่ดีกับเรานะครับตอนนี้เรามี6อยู่แล้วนะ โอเคเล่นเป็น1บังพอนะแล้วเดี๋ยวเรา buff
ฮ่าฮ่าเจ้าได้กรอกเอกสารแล้วหรือยัง
โอเคเอา damage เนาะ โอเคได้รีลอยนี่ดีมากนะเล่นกับ Shadow Step ได้ อาจจะขึ้นใบนี้แล้วก็เพิ่มเลือดชุบไป
หินหมายเลข 802 ขอต้อนรับสู่คเลค
โอเค
ขอพรอีกแล้ว ไม่จริงนะ
เห็นปะตึงๆแล้วก็เดี๋ยวขึ้นอันนี้ได้แล้วก็รีลอยปาด turn หน้าเรา5ถูกไหมเรา5เป็น4 damage โอเค โอ้โหสวยเลยรีลอยยกรีลอย
ดูอย่างนี้ข้ามา รอตั้งนานแล้ว
อันนี้ก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยแล้วเห็นไหม damage มันจะมาเรื่อยๆมาอย่างเงี้ยมาแบบจากการ discover หาของแล้วก็ บังนี่ช่วย damage ได้เยอะมากนะ โอเคอาชเมนไว้ปิดได้เดี๋ยวนับก่อนนับ damage ก่อนเนาะเวลาเล่นพยายามนับ damage บ่อยๆนะครับ เรามี3เรามี4เรามี5 6เรามี7 8เรามี9ถูกไหม เรามี9รีลอย อีก6เป็นเท่าไหร่15ถูกไหมไม่พอนะ turn หน้าเรามีเท่าไหร่เราจะมี6ถูกไหม ก็เป็นรีลอยยัด
ถอยไป ถอยไป
เรายัดหน้าเลยนะครับ
พิธีกรรมชั่วร้าย
ลายแปลก
จะเอาอีกเหรอ ขอพรอีกแล้ว ไม่จริงนะ
โอเคเราเล่นให้เลือกเขา low ไว้นะครับ Turn หน้าเรามีตรงนี้อีก4แล้วก็มีดีลอยถูกป่ะมีดีลอยกับอันนี้อีก9เป็น9 damage on hand นะเขาต้องเคลียร์บอร์ดต้อง heal ต้องทำทุกอย่างนะครับ โอเคเขาต้องคิวด้วยต้อง taunt ด้วยนะครับแล้วต้องเคลียร์บอร์ดตรงนี้ด้วย
มาหาข้าในความฝัน
ก็จะเหนื่อยๆหน่อยเหนื่อยมากนะ โอเค โอเค
คุณจบแล้ว เจ้าเป็นฝ่ายชนะ
มันไม่พออยู่แล้วไม่พออยู่แล้วเพราะว่าเรา damage ยัด2ทีถูกไหม Rogue จะเล่นแบบเนี้ยนะครับ Rogue จะเล่นแบบเนี้ย